ใส่เลยใส่เลย อย่าไปกลัวใส่เลยใส่เลย ใส่เลยใส่เลย นั่นแหละปล่อยเลยปล่อยเลยยาวยาวยาวอัดเลยอัดเลย หนึ่งยาวเลยหนึ่งยาวเลยพี่ยาวเลย ใส่เลยลูกต้นอัดขึ้นเลยอัดเลยโค้งสุดท้ายแล้ว ขอดูโฉมหน้าผู้พิชิตหน่อยครับ